สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็โชคลาภวันที่ หนึ่ง กันยานะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมนละราศีดาวพฤหัสทับลักษณ์เป็น องค์เกณฑ์นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะ ดาวประจำตัวคือพระราหูก็อยู่ในภพที่สี่ อาทิตย์ครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตร เล็งลัคนาแล้วทำให้ดาวพฤหัสเพ่นด้วยนะ แสดงว่าก็ดีในเรื่องเงินทองเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของท่าน แล้วก็เป็นดาวโชคลาภลาภะของท่านนะลัคนากุม นะ ดีมาหลายงวดแล้ว ได้กันบ้างหรือยังนะ แต่จังหวะนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ จังหวะนี้ก็ยังมีอยู่ เอาละ ตำแหน่งดวงดาวนะครับ วันที่ สาม กันยาก่อนนะ เริ่มวันที่ สาม กันยานะครับ สาม กันยาดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ภพอรินะอันนี้ก็อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ดาวเกตเข้าภพอริ ดาวเกตเป็นดาวจิตวิญญาณนะครับ เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ที่อยู่ภพอริอ่าอยู่ภพอริ ก็ ก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระกันสักนิดแหละงานนี้นะครับ ดาวพระเกตเข้าภพอริเนี่ย เขาเรียกว่าจะทำให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคปัญหาที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มองไม่เห็นเข้าใจไหมอ่าทีนี้ไม่อยากจะพูดให้ไปสื่อไปถึงเรื่องเกี่ยวกับผีสางอะไรต่างๆนานานะครับ เอาเป็นว่าลักษณะว่าอ่าอุปสรรคอ่ะมันเป็นอุปสรรคที่เรามองข้าม อุปสรรคที่เรามองไม่เห็น อุปสรรคที่เราไม่คาดคิด ต้องระมัดระวังนะวิธีแก้อ่าแน่นอนการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตสองก็คืออ่ะ เอาทางพระเข้าสู้สวดมนต์ไหว้พระเพราะยังไงดาวพฤหัสยังกุมรักท่านอยู่ถือว่าดีครับไม่ต้องกลัว วันที่ แปด หกก่อนหกกันยาดาวพระอังคารย้ายเข้าเรือนมรณะนะ เหมือนจะไม่ดีนะแต่จริงๆแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพุธเขาเป็นเกษตรอยู่นะครับมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแหละเปลี่ยนเรื่องอะไรเรื่องงานครับนะเรื่องงานงานก็จะหนักขึ้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนสหัชชะเห็นไหมสหัชชะก็แปลว่าการเดินทางกัมมะก็คือการงานเข้าเรือนมรณะแปลว่าเปลี่ยนแปลงและเป็นมหาจักร จะได้รับงานที่ท้าทายจะได้รับงานที่ต้องใช้ความสามารถ เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเพราะอังคารเป็นมหาจักรนะตกภพมรณะ มันก็เสียแหละแต่มันก็มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยก็คือดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด เจ้าเรือนเขาอยู่ฉะนั้น ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เสียหาย หรือ รุนแรง ดั่งคำว่ามรณะหรอกมันไม่ได้ล้มหายใจตายจากหรืออะไรกันไปนะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้รุนแรงมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ หนักมากขึ้น ต้องใช้ความสามารถมากขึ้น แต่ดีนะมีความมั่นคงนะเพราะว่าดาว พุธคือเจ้าเรือนมรณะเขาเป็นเกษตรครับนะและแปดกันยาครับดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์เป็นเกษตรเรียงตัวกันอันนี้ไม่ต้องกลัวนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเนี่ยดาวสามเรือนปัตตนิมรณะสุภะเนี่ยเป็นเกษตรสามเรือนเรียงตัวกันสวยงามแบบนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่บวกกับดาวพฤหัสของท่านดาวพฤหัสก็มาทับลัคนาท่านเนี่ยดูดีการเงินโชคลาภนะเพียงแต่ใช้ชีวิตมีสติระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับหนึ่งกันยาพระจันทร์อยู่ภพที่ห้านะครับพอ สิบห้ากันยาเนี่ยพระจันทร์เดินสองวันครึ่งสองวันครึ่งสองวันครึ่งเข้าสู่ราศีธนูภพลาภะนี่ดูดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาของวันที่หนึ่งกันยายน หนึ่งกันยาเป็นวันพุธครับเห็นไหมพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอ่าพุธก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับพุธดูดีเลยทีเดียวโชคลาภวันที่หนึ่งกันยาลัคนาเวลาประสงค์คือ สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งกันยายนลัคนาอยู่ที่ราศีธนูดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัส เห็นไหม เริ่มมาดีแล้วอ่าพฤหัสกุมลักษ์เห็นไหมครับชัดเจน นะแล้วพฤหัสเนี่ย ดูเขาเล็งเล็งกับอาทิตย์ใช่ไหม เพนอย่างนี้เรียกว่าดาวพฤหัสเพนดูดีดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่ะ จุดที่หนึ่งใช่ไหมพุธคือวันวันวันพุธนะแล้วพุธเป็นพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุด อ่ะก็ได้นะหนึ่งและสองดาวพฤหัส ก็คือลัคนาธนู ถูกไหมครับทีนี้อีกสูตรหนึ่งของเราก็คือหาดาวสีประจำวันดาวพุธเนี่ยบริวารใช่ไหมอายุเดชสีพระราหู พระราหูคือใครอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนตัวท่านเองนะเห็นไหม ดูดีเลยทีเดียวนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือลัคนาธนูเรือนของพฤหัสแต่เขาอยู่นวางลูกที่เจ็ดนวางลูกที่เจ็ดเป็นนวางของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดาวศุกร์ครับนะนวางของดาวศุกร์เนี่ยศุกร์เขาอยู่กับพุธเห็นไหมเนี่ยเขาเกาะกันไปแล้วเป็นคู่ธาตุ คือถ้ามามาคู่ครับเพราะอะไรเพราะว่าพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นธาตุที่ใช้ผสมกัน เข้ากันได้กลืนกินกันได้ไม่เหมือนไฟไฟนี่เจอกันเนี่ยยิ่งแผ่ขยายออกไป นะลุกลามลมนี่ก็พัด กระจัดกระจายดินก็เขาเรียกว่าดิน ดินเนี่ยมากองกองรวมกันแต่มันต้องใช้เวลานานในการผสานรวมกันถูกไหมแต่น้ำเนี่ยเทรวมกันปุ๊บก็ผสมกันเลยนะครับนะเห็นไหม ฉะนั้นเวลามาเขามาคู่แล้วเขามาอยู่ด้วยกันแล้วดาวดาวพุธเขาเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่อ่ะฉะนั้นก็ดูดีอ่ะก็ต้องบอกว่าดูดีเลยทีเดียวนะพุธศุกร์ อ่ะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นดวงในวันนั้นอ่ะแถมอีกหน่อย เนี่ย ท่านต้องเลือกแล้วกันระหว่างเสาร์กับ เสาร์กับพระอาทิตย์เนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าเสาร์เขาก็เด่น เสาร์เป็นเกษตรและเสาร์เนี่ยไม่ค่อยไปไหนครับปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนมาตลอดนะเสาร์เขาเป็นยังยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ เนี่ยนะครับแต่ดาวอาทิตย์เนี่ย ในดวงเฉพาะราศีกุมเนี่ยอาทิตย์มีโอกาสมา เนี่ยเพราะเขาเล็งไงเขาเล็งเป็นเกษตรแล้วเล็งแล้วจะทำให้ดาวพฤหัสเพ่นด้วยอันนี้ก็ อนุญาตให้ตัดสินใจแล้วกันนะอ่าถ้าเกิดว่าแหมมันเยอะไปอ่ะ สำหรับลัคนาราศีกุมก็ ไปดาวอาทิตย์ นะไปดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี นะครับอ่ะโชคลาภดาวเด่นในดวงนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนภาพรวมดวงชะตาก็อย่างที่ทราบกันดีก็ ไม่ได้เสียหายอะไรครับสำหรับชาว ลัคนาราศีกุมอย่างที่บอกมรณะมันคือการเปลี่ยนแปลงนะใครที่ทำงานอยู่ข้าราชการ พนักงานเอกชน อาจจะได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานนี่คือเปลี่ยนแผนกนะข้าราชการเนี่ยจะชัดเจนจะเห็นภาพเลยว่า อาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง นะเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นแต่มั่นคงนะเพราะดาวพุธเขาเป็นเกษตรดีแล้วเนี่ยดาวพฤหัสก็ยังโอเคอยู่ทับลัคนาจังหวะชีวิตยังดีอยู่และดาวเสาร์เนี่ยเขามาเป็นแบ็คให้เห็นไหมมาเป็นเกษตรในเรือนวินาศอย่างเงี้ยมันไม่เสียหายครับเขามาเป็นแบ็คนะแบบเนี้ยถือว่าดี น่าดีและเสาร์กับราหูก็เป็นมิตรแก่กันฉะนั้นไม่เสียหายอะไรน่าจังหวะดวงชะตาในช่วงนี้ก็ถือว่าลัคนาราศีกุมโอเคเลยนะยังยังเนี่ยชุดที่มาช่วยคืออาทิตย์พุธศุกร์เขาเรียงตัวกันแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมรณะวินาศอริอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ไม่ต้องห่วงครับนะชุดนี้เรียงตัวกันจะคุ้มครองดวงชะตาได้นะครับเพียงแต่อังคารมรณะอ่ะการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องระวังอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของ อุบัติเหตุการเดินทางใช้ความระมัดระวังครับเพราะว่า ยุคสมัยนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอย่างเดียวโรคภัยไข้เจ็บที่ทุกคนต้องพบทุกคนต้องเจอก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ดาวอังคารเข้าสู่มรณะเป็นอย่างนี้แต่ ผมดูแล้วเนี่ย ชุดเนี้ย เอาอยู่ นะครับอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ยสวยงามแล้วเนี่ยถ้าเข้ามรณะแล้วเกิดมันไม่มีดาวพุธอยู่ไม่เท่าไหร่นี่มีดาวพุธอยู่ครับไม่ต้องกลัวนะ ดาวพุธอยู่ไม่ต้องกลัวและดาวศุกร์เนี่ยเจ้าเรือนสุภะสุภะเป็นเกษตรนะการเปลี่ยนแปลงในการทำงานมันหมายถึงหน้าที่ตำแหน่งที่มันมากขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้รับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่ดีขึ้นครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามติดตามได้ในคลิปต่อไปก็วันที่สิบหกนี่เห็นไหมมาทั้งทีก็มาให้มันได้น้ำได้เนื้อเข้มข้นนะครับแล้วก็จะได้มีคลิปอื่นๆความรู้เรื่องโหราศาสตร์ปรากฏการณ์ว่าดาวยงดาวย้ายอะไรต่างๆนานาก็จะได้นำมาฝากกันครับผมขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ